คุยต่อในเรื่องของผมรู้สึกว่าในช่วงนี้อ่ะพอมันกลับมาได้รับความนิยม ส่วนหนึ่งก็คือไอ้ด้วยเส้นเรื่องความดราม่าอะไรต่างๆที่มันกลับมาใช่ไหมฮะ
ครับ
เราเห็นล่าสุดมีเรื่องของใครนะ Triple H ท
The Rock กับ
ี่
Triple H ครับ
The Rock กับ Triple H อันนี้ลองเล่าให้พี่ฟังหน่อยพอมันยังไงมันเกิด
มีวินแม็กแมนด้วยนะ
คือต้องย้อน
เออวินส์แม็กแมนเนี่ยเออ
ก่อนว่าที่คือจากที่เราทำเพจมานะครับ แล้วผมก็เห็นการเติบโตของเพจผมค่อนข้างพุ่งทะยานแบบบ้าคลั่งมาก
เออเออ
โดยที่เราปราศจากการ
ใช่
boost แต่อย่างใด
พอมันเปลี่ยนเข้าสู่ปีนี้นะหรือยังไง
ปลายปีที่แล้วครับ
ปลายปีที่แล้วอ่ะ
เริ่มมาตั้งแต่ CM Punk กลับมา WWE
เออเออเออ
เพราะอย่างที่เราทราบกัน CM Punk เขาไม่เผาผีกับ WWE เลยเกลียดกันถึงขนาดแบบด่ากันแบบโอ้โห
อ่าอ่า
แล้ว 10 ปีที่มันจากมาเนี่ย มันด่า WWE ซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันด่าจนกระทั่งเขาไปมีเรื่องที่
อ่า
AEW
อืม
แล้วเขาต้องระเหตุมา แล้วก็ตกใจที่ว่า WWE Triple H เนี่ย ก็กล้ารับมันกลับมาด้วย
<laughs>
คนก็เลยตกใจว่า เฮ้ย
เออเออใช่ใช่
CM Punk มันมา อารมณ์ความรู้สึกมึงเหมือนไมเคิลโอเว่นกลับมาลิเวอร์พูล
กลับมาลิเวอร์พูล <laughs> ทรงนั้นทรงนั้นทรงนั้น
พี่ไอ้ก็จะเข้าใจ feel นั้น แบบตกใจอ่ะแบบโห กลับมาว่ะ อะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าอีกอย่างมันอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยตัวเขาอ่ะคือ CM Punk มันคือแบบ
กบฏ
ต้องรุ่นของคนรุ่นผู้ใหญ่อ่ะที่เริ่มรู้สึกแบบเฮ้ย
มันกลับมาจริงว่ะ
เหมือนแบบเออมันกลับมาจริงว่ะอย่างเงี้ยเออใช่ใช่
มันกล้ากลับมาว่ะ อะไรอย่างงี้ตอนนั้นก็กระหึ่มทีนึงแล้ว
ใช่ใช่ใช่
แล้วทีเนี้ย
อืม
ก่อนหน้านั้นอีกย้อนกลับไปวินแม็กซ์แมนเจอคดีความครับ เรื่องเพศอะ <laughs> เรื่องไป
อ่าเข้าใจ ละเมิดทางเพศ
ใช้ ละเมิดทางเพศคนในองค์กร
อืมอืม
ซึ่งตลอดที่มันบริหารมาเนี่ย มันไม่ได้มีแค่คนเดียวแหละ แต่มีแค่คนเนี้ยที่กล้ามาพูด
อืมอืม อืม
แล้วประจวบเหมาะกับตรงนั้นอ่ะ WWE อ่ะเขารวมกับ Endeavor ที่มันเป็นทำ UFC อ่ะ Ultimate Fighting Championship
ครับ
เขารวมกันแล้วเขาใช้ชื่อบริษัทใหม่ว่า TKO
อืม
ซึ่งวินแม็กแมนไม่สามารถจะทำใช้อำนาจเบ็ดเสร็จของตัวเองเหมือนที่ผ่านมาได้
เข้าใจ
เขาก็เลยต้องละเหตุออกไปจากตำแหน่ง
อ่า
แล้วประจวบเหมาะอีกช่วงหลังจากนั้นน่ะหลังจาก CM Punk มา ข่าววินแม็กแมนออกมา Wall Street Journalist ปล่อยออกมาว่า แต่ละเรื่องที่วินแม็กแมนทำอ่ะที่เขาปล่อยออกมาเนี่ย ไม่ไหว
อืมหนักหน่วงจริง
ค่อนข้างวิตถาร
อืมอืมอืม
ทั้งข่มเหงผู้หญิง ทั้งเซ็กวิตถารต่างๆนานารวมไปถึงมีภาพหลุดมีแชทหลุดว่าให้ผู้หญิงทำอะไรวิตถารแต่ละอย่างบ้างแล้วรวมไปถึงเหตุการณ์เซ็กหมู่ในบรรดาผู้บริหาร
อืม อืม
WWE ในตอนนั้นนะคือแบบโอ้โหมันแต่ละอย่าง
อืม เละเทะมากอืม
มัน เน่าเหม็นมาก
อืม
ด้วยความที่ว่ามีข่าวแบบนี้ออกมาอ๋อแล้วผมลืมเล่าหางเลขนักมวยปล้ำซูเปอร์สตาร์คนที่โดนหางเลขเรื่องวินแม็กแมนคือบล็อกเลสเนอร์
อ่าฮะ
เพราะมันมีวินเขาอยากทำคอนเทนต์ให้อีสาวเนี่ย ไปมีคอนเทนต์กับนักมวยปล้ำซึ่งในข่าวเขาไม่ได้ระบุชื่อบล็อกเลสเนอร์หรอก แต่เขาบอกว่าเป็นแชมป์ของ WWE
นะ
อืม
และเป็นแชมป์ Ultimate Fighting ด้วย
ครับจะแชมป์โลก แชมป์โลก UFC
มันมีอยู่แค่คนเดียวแหละถ้าอย่างนั้นน่ะ
อืม อืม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 
บล็อกเลสเนอร์ก็เลยทำให้ต้อง fade ตัวออกมาจากชื่อของ WWE ในสารระบบนี่คือไม่มีชื่อบล็อกเลสเนอร์กับวินแล้วนะครับตอนนี้
อืม
พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ Royal Rumble
อืม
Cody Rhodes เนี่ย เขาชนะ Royal Rumble ไอ้30 คนบนเวทีอ่ะเขาชนะ
ครับ ใครเหลือคนสุดท้ายอ่าอืม
คนสุดท้ายเนี่ย 2 ปีติด
อืม
มันก็เลยแบบโอ้โหคนแรกในรอบ20 26 ปี
อ่าอ่า
ไม่เคยมีมาก่อนแล้ว ประจวบเหมาะอีก Roman Reigns เนี่ยไอ้เนี่ย
อ่า อ่าคนนี้อ่า
มันครองแชมป์มา 3-4 ปีนะผมจำรายละเอียดแบบ
อ่า
2,260 กว่าวัน
โอ้โห
1,265
อ่า
นะ
อ่า
ตอนนี้ก็ปั๊มเพิ่มแล้ว
น่าจะ60 67 68แล้ว
เขาจะต้องไปเจอกับนี่อีกทีนึงเพราะเขามีเรื่องที่ว่าอดีตของเขาอ่ะพ่อเขาอ่ะดัสตี้โรสเนี่ย
ครับ
ไม่เคยคว้าแชมป์เส้นนี้ได้เลยต้อง
ทำตามความฝันแทนพ่อ
อะไรแบบนี้ finish the story คนเขาก็เอาใจช่วยโคดี้
อืมอืมอืม อ่า
แต่คดีความวินเนอร์แมนที่มันเน่าเหม็นมากบล็อกเลสเนอร์ มาไม่ได้ใน WrestleMania CM Punk ปล้ำ Royal Rumble กับ Cody Rhodes เสร็จ ปุ๊บ
If you smell
อย่าอะไรยังไม่ถึงเลย
อ่
<laughs>
CM Punk อยู่เลย
า
เอาต่อต่อ
อ่า
CM Punk
แล้วเขาไงด่ามันเนี่ย
ไตเสร็บฉีก
อ่า
ปล้ำใน WrestleMania ไม่ได้ด้วย
อ่า
เซธโรลินดันเจ็บอีก
อ่า
ร่างกายไม่พร้อม The Rock อ่ะที่เข้ามาเป็นผู้บริหาร TKO บริษัทใหญ่สุดอ่ะ
อ่า
เขาก็เลยอาสาขอมาเป็นฮีโร่ขี่ม้าขาว มาใช้คำว่า Save Mania มากอบกู้ WrestleMania ให้มันดูยิ่งใหญ่ขึ้นเพราะโอ้โหขาด star เยอะเดี๋ยวผมมาเอง
อืม
แต่มาผิดวิธีไปหน่อย มาแย่งสปอตไลท์ Cody Rhodes
เพราะแฟนๆกำลังเชียร์อยู่
แล้วผู้ชนะ Rumble มีสิทธิ์เลือกแชมป์ครับแล้วเขาอะตอนจบ
อืม
Rumble อะเขาชี้หน้าด่า Roman Reigns ที่อยู่บนบล็อก VIP อะ
เจอกูแน่อะไรเงี้ยเจอแน่อ่าอ่า
มึงเจอกูมึงอะเจอกูแน่อะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดี
อ่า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 
SmackDown วันต่อมา Cody Rhodes บอก กูอยากเจอมึงนะ Roman Reigns
อืม
แต่ไม่ใช่ใน WrestleMania
อืมอ้าว
คนดูว่าเฮ้ยอะไรวะ
อ้าว
แล้วก็เป็น The Rock โผล่มาแย่ง spot แทน
อ๋อก็เลยเป็นดราม่านี้
มันเลยเป็นดราม่าที่คนเขารับไม่ได้ว่า The Rock ทำอย่างนี้ทำไม
เออ
อะไรแบบนี้ที่พ่อผมบอกอะ
เออ
The Rock ต้องฟังเสียงประชาชนอะ
แต่เราต้องฟังเสียงประชาชน
คือ มันก็จะทำให้คนหันมาสนใจ
อือหือ
ในเมืองไทยก็สนใจแต่ว่ามันก็เหตุที่สนใจมากๆมันก็จะ
อืม อืม
ประกอบกับว่าเราก็ทำงานของเราเรื่อยๆนะ เราเนี่ยมาถึงนติงปอแล้วก็ทีบอร์ดแบนก็ทำงานของเรา
ครับ ครับ
ในทีบอร์ดแบนเนี่ยกล้าพูดเลยนะครับว่าเขาก็จะมี กีฬาหลากหลาย แต่ว่าใน ไม่ว่าจะเป็นการ สำรวจหรือในการทำอะไรก็ตาม เรตติ้งหรือ คะแนนนิยมของกีฬา มวยปล้ำมาที่หนึ่ง
อืม
ทุกครั้งตั้งแต่เริ
อืม่
มปีแรกจนกระทั่งถึงปัจจุบัน
อือหือ
ทุกครั้งทั้ง Raw แล้วก็ SmackDown
ครับ
เรตติ้งแล้วก็มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เรื่อยๆอืม
จนไปรวมกับAIS เพิ่มขึ้นเรื่อยๆฐานมันก็เยอะขึ้น
คราวนี้ยิ่งขยายฐานไปอีกอืม
ทีนี้
อืม
คนก็เลยชอบมาก
ก็คือ
อืม
ขึ้น กลับมาใกล้เคียงกับตอนที่ทรูทำ เกือบจะใกล้นะแต่ก็ยังห่างอ่ะเพราะว่าคือเนื่องจากว่าสมาชิกเขายัง
เข้าใจครับเข้าใจ
หรือฐานคนดูก็ยังน้อย
เออฮะ
จริงจริงๆยังเล่าไม่จบว่า พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บอะกระแสตีกลับใส่ The Rock ครับ
อืม
แฟนๆรับไม่ได้กับ The Rock แล้ว The Rock เขาแคร์แฟนๆเขาเป็นคนที่รักมวยในมวยปล้ำแล้วเขาก็รักแฟนๆมาก
อืม อืม
ประจวบเหมาะกับลูกสาว The Rock โดนขู่ฆ่าใน X ด้วย
เหรอ
แบบพ่อมึงแม่งอย่างนั้นอย่างนี้
เอาไปถึงขั้นนั้นเลยเหรอฮะ
ไปกันใหญ่
ใช่ใช่
โอ้โห
แล้ว นั่นคือขั้นลูกสาวต้องปิด
ใช่
ปิด X เลย account ตัวเองเลยเออ
ทวิตปิด X เลย ก็เลยงานแถลงข่าวที่คนดูจับตามองกันเนี่ย เมื่อหลายวันที่ผ่านมาเนี่ย มันเลยมีการกลับลำเกิดขึ้นแบบยกใหญ่ The Rock จากฮีโร่วันที่ออกมาเผชิญหน้ากับ
อืม
Roman Reigns น่ะที่โคดี้ยอมถอยให้
turn heel
The Rock น่ะคือตอนนั้นน่ะมาเป็นพระเอกเลยมาเท่เลย
อืม อืม
แต่พอวันแถลงข่าวด่าคนดู
อืม
ตั้งแต่ก่อนแถลงข่าวแล้วก็ด่าคนดูต่อในงานแถลงข่าว
อืม
แล้วโคดี้ก็กลับคำจากที่บอกว่าไม่ใช่ใน WrestleMania คือ
อืม
ผมตัดสินใจแล้วขอเจอ Roman Reigns
อ๋อ
มันก็เลยแบบเป็นดราม่าแล้ว The Rock ก็คือใช้อำนาจแบบโอ้โหผิดปกติมากด่า Triple H ด้วย บอก ไปสั่ง Triple H ว่ามึงไปแก้ไขเรื่องนี้ซะไอ้โคดี้มันไปด่าญาติโกโหติกากู
อืม เออ
แล้ว Roman Reigns บอกโชคดีนะที่เขาอะไรอย่างนี้ไอ้ Triple H ก็เลยวันต่อมาก็เลยแถลงว่า กูไม่สนอำนาจใครนะ
อืม
เลยจัดประชดให้โคดี้เจอ Roman Reigns ต่อเลยไม่ใช่ The Rock เจอ Roman Reigns อะไรเงี้ย
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่แฟนๆอยากเห็น
ซึ่งสิ่งที่แฟนๆอยากเห็นแล้วไม่อยากจะเชื่อว่า Triple H ก็ ลงมาในศึกครั้งนี้ด้วยมันเลยกลายเป็นแบบสรุป
เพราะฉะนั้นหมายถึงว่าเอ้ยถ้าอย่างนี้ลอง วิเคราะห์กันหน่อยก็ได้ครับว่า ตอนที่ The Rock ขึ้นมาเนี่ย ที่บอกว่ามันจะขอเจอเองเนี่ย มันเป็นพล็อตที่เขียนไหม
เป็นเพราะที่ The Rock เขาต้องการครับเขาบอกว่าเขาเซ็นสัญญามาคือ Rock กับโรมันต้องเจอกันอยู่แล้ว
อ่า
แต่ยังไม่รู้เมื่อไหร่เพราะจริงๆแผนน่ะเดิมทีจะให้เจอกันเมื่อปีที่แล้วเพราะมันปล้ำที่
อ๋อโอเค
Hollywood The Rock เขาเป็นดารา
โอเค
Hollywood เขาต้องแต่ประเด็นคือ
โอเค
The Rock คิวไม่ได้
อืม
ทีเนี้ย WWE อยากให้ศึกเนี้ยมันเกิดขึ้นที่ซาอุดิอาระเบียในคาวจูส
โอเค
แต่ The Rock บอกไม่เอามันต้องเมเนียดีวะ
อ่า เออเออ
แล้วพอเห็นว่าบล็อกเลสเนอร์มาไม่ได้
อ่า
CM Punk เจ็บ กูไง
ก็ต้องแล้วเออก็ต้องผมแล้วล่ะครับอ่า
ต้องมาช่วยหน่อยอะไรเงี้ยแต่ทีนี้คนไม่ซื้อคนไม่เอาเลยครับ
อ่า ถ้าอย่างนี้หมายความว่าหลังจากนั้น ที่เราเห็น The Rock ไปด่าแฟนๆทำตัวเป็นฝั่งคนร้ายอะไรต่างๆนะอาจจะเป็นพล็อตที่แก้ลำมาว่าอ้าว
แก้ลำทันทีเลยครับทันที
อืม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 
ผมยืนยันแล้วล่าสุดก็มีข่าวออกมาชัดเจนว่า The Rock เปลี่ยนบทและ The Rock เป็นคนบอกเองว่าวันแรกจะให้เป็นแพ็ค tag team สู้กัน Rock คู่โรมัน โคดี้คู่กับเซธโรลินอะไรแบบนี้คือมันเป็นการแก้บท
อ๋อ
โดยทันทีเพราะ ไม่สามารถทานกระแส ของแฟนๆไหว
อืม
ครับผม
ช่วงผ่านมาตรงนี้เนาะจากปลายปีมาถึงณตรงนี้เนี่ยมันกลายว่าทำให้กระแสพูดถึงมันเป็นกลับมาอีกรอบหนึ่งวงกว้างอีกรอบหนึ่ง บวกกับ การถ่ายทอดสดทรีบอร์ดแบนมันก็ ขยายฐานไปเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นปีนี้มันอาจจะเป็นปีที่ แฟนๆมวยปล้ำหรือการแข่งขันดราม่าอะไรต่างๆมันอาจจะกลับมาคุกรุ่นเหมือนที่เราเคยดูเคยติดตามมาตั้งแต่สมัยก่อน
10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับมวยปล้ำมันอาจจะในค่าย WWE เนี่ยมันอาจจะดูเละเทะ เพราะว่ามันอยู่ในเงื้อมือของวินแม็กแมน
อืม
ที่ใช้ไอเดียเก่าๆใช้เนื้อเรื่องห่วยๆเก่าๆสมัยก่อนที่ทำให้แบบ
เข้าใจ
คนบางหลายๆคนเขาหมดศรัทธาที่แบบไม่อยากดูแล้วเนื้อเรื่องอะไรก็ไม่รู้เลอะเทอะอะไรเงี้ยแล้วก็ห้ามนักมวยปล้ำใช้ท่านู้นใช้ท่านี้เพราะว่าเดี๋ยวจะเก่งเกินไปไม่ได้มึงเก่งได้แค่นี้พออะไรอย่างงี้กดบท
เดี๋ยวจะแซงหน้าฉันไม่ได้
เดี๋ยวจะแซงหน้าเด็กปั้นกูอะไรอย่างงี้ไม่ได้แต่ว่าพอมันเป็น
<laughs> โอเคโอเค
Triple H เนี่ย มันดีขึ้นในแง่ของคุณภาพการปล้ำนั้นหนึ่งแมตช์ไม่ได้โง่ๆแบบ
อืม
แพ้แบบโดนรวบกดแบบแพ้แบบทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับหรือไม่ก็แพ้ฟาวล์ตลอดอะไรเงี้ย
เข้าใจ อืม
มันมีโชว์ของโชว์ท่ามากขึ้น
อืม
มันเนื้อเรื่อง
เข้มข้นขึ้นแล้วกัน
มันดีขึ้น
โอเค
แบบอาจจะไม่ใช่แบบก็ยังมีไม่สมเหตุสมผลอะไรบางอย่างอยู่แต่นั่นก็คือเป็นปัจจัยภายนอกหรืออะไรแบบนี้แต่ว่า
อืม
มันดูสนุกขึ้นกว่ายุควินแม็กแมนจริงๆแล้วก็ด้วยคดีความอะไรแบบนี้แบบบางคนกลัววินแม็กแมนยังมีอำนาจอยู่อะไรแบบนี้แต่ด้วยคดีความที่เกิดขึ้นเนี่ยแต่ละเรื่องที่เขาก่อเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานานมากมากจริงๆแล้วหลักฐานก็ไม่ใช่ว่าจะรอดได้ง่ายๆครับเพราะยิ่งฝรั่งเรื่องแบบนี้ด้วยเพราะเขาไม่ยอมอยู่แล้ว
อืม อ่า ครับ อืม เข้าใจ
ดังนั้นแล้วก็คือถ้าอยากจะกลับมาดูในตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่า นักมวยปล้ำหลายๆคนก็ยัง เป็นหน้าใหม่เป็นรุ่นใหม่ที่มีฝีมือเซธโรลลิน
อืม
อันนี้ชื่อนี้การันตีได้ว่าเป็นสุดยอดนักมวยปล้ำ
อืม
หรือ Cody Rhodes ก็อย่างที่เราถ้าใครเคยตามอ่ะตั้งแต่เป็นลูกน้องแรนดี้ออตันกระจอกเลย
อ่า
อ่อนเลย
อ่าอ่าอ่า
แต่เขาก็พลิก character เขาก็พัฒนาฝีมือบ่มเพาะตัวเองจนมาเป็น พระเอกเบอร์หนึ่งของค่ายได้แล้วรวมไปถึงยังมีอีกหลายๆคนที่เป็นหน้าใหม่เป็นรุ่นใหม่ที่
อืม
น่าติดตามก็ ถ้าจะติดตามกลับมาติดตามใหม่เนี่ยนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีเพราะ ฮีโร่ของคุณในวัยเด็กไม่ว่าจะเป็น The Rock Triple H
แก่หมดแล้ว
อะไรพวกนี้เขาก็ยังอยู่ในเนื้อเรื่อง
อืม
เขายังอยู่และก็ให้เห็นให้หายคิดถึงได้บ้างมันก็ยังทำให้เราอินไปกับเหตุการณ์
อืม อืม ยังพอมีจุดเชื่อมโยงได้
ในตอนนั้นได้
มีเชื่อม
อยู่
ครับ
โยง
แล้วก็เป็นยุคใหม่
แต่จะเห็นปล้ำแบบ full time ยาก
ยากแล้ว
ครับ
ด้วยโอ้โหแค่เดินขึ้นเวทีก็โอเคแล้ว
ครับ
อืม
แค่ออกมาให้แฟนๆเฮก็เขาก็รักกันแล้ว
<laughs> เออ ที่เหลือก็เด็กๆรุ่นใหม่ก็กำลัง สร้างผลงานมีฝีไม้ลายมือที่เป็นที่ยอมรับได้
ครับ มีหลายๆคนที่เก่งแล้วก็ปล้ำสนุกอย่างกุนเทอร์อย่างนี้
อืม
ปล้ำสนุกเลยเป็นแชมป์
อืม
อินเตอร์
อินเตอร์ที่ตอนนี้ก็ทำสถิติใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครองแชมป์ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์แล้ว
มันเหมือนเข้าสู่ยุคใหม่จริงๆเนาะ
เป็นยุคใหม่เป็นยุคใหม่
การบริหารจัดการก็ใหม่หมด
แล้วก็ท่ามวยปล้ำอะไรต่างๆที่เขาให้ใช้ก็ถือว่าหลากหลายขึ้นแล้วก็คือนักมวยปล้ำได้โชว์ของมากขึ้น
สมจริงสมจริง
สมจริงมากขึ้น
Triple H คือเขา ทำคือเขาเป็นนักมวยปล้ำมากกว่าวินแม็กแมนและเขาเข้าใจนักมวยปล้ำเข้าใจแฟนมวยปล้ำมากกว่าวินแม็กแมนแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเขาทำดีที่สุดนะ
เข้าใจ
มัน
ณเวลานี้
ก็จะมี ดีกว่าเดิมอะต้องบอกแบบนี้
มันดีขึ้นกว่าเดิม
ครับ
ณเวลานี้ในยุคของ Triple H
ครับ
เข้ามาเป็นตำแหน่งโดยตรงก็คือ
เขาเป็นหัวหน้าคอนเทนต์เลยครับหัวหน้าคนกำหนดคอนเทนต์เลย
โอเค โอเคโอเค
คือตำแหน่งเขาว่าด้อยกว่า The Rock อยู่แล้ว
เข้าใจ
The Rock เขา TKO เลยดังนั้นนะไอการที่เขา
เป็นเบอร์หนึ่งเลย
ไอเหตุการณ์ดราม่าเนี่ยคือ The Rock เขาแทรกแซงงานมันก็เขาที่ไม่ทำอะไรไม่ได้แต่ถามว่ารู้เห็นเป็นใจก็คือมันทำอะไรไม่ได้มันก็ต้องยอม
โอเค ก็ต้องยอมแหละก็ต้องยอมก็ต้องยอม
เลยต้องคิดอะไรแปลกๆออกมาแบบที่เราเห็นกัน
โอเค เพราะฉะนั้นเราอาจจะได้เห็นไอเดียใหม่ๆความคิดสร้างสรรค์การครีเอทีฟใหม่ๆในยุคของ Triple H
ครับ
นักมวยปล้ำรุ่นใหม่ๆกำลังเติบโตขึ้นมามีหลายคนที่น่าสนใจนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
ประเด็นต่างๆมันก็คงติดตามอย่างสมจริงมากขึ้นเอางี้แล้วกัน